สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับ Nokeang อีกแล้วจ้าแม่ค้ามุกดาหาร ขายอาหารในรถ foodtruck นะจ๊ะ วันนี้เหนื่อยที่ไม่ได้ลงคลิปนะ ไม่ใช่อะไรนะ Nokeang มี catering เยอะมาก ทั้งปอเปี๊ยะทั้งซาเต๊ะโอ้ยเดี๋ยวมาทยอยลงให้ดูคือ Nokeang เหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยสุดๆนะเหนื่อยจนแบบ ไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะตอบคอมเมนต์ ไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะทานข้าวก็เลยแบบ เออนะเอาแบบนะก็เข้าใจว่าท่านผู้ชมคงคิดถึงเราอะแหละ และเราก็คิดถึงที่จะลงคลิป แต่ด้วยความที่ Nokeang ไม่มีเวลา Nokeang เหนื่อยจนแบบ คือวันหยุดเมื่อวาน Nokeang ก็แบบ ขอบอกพ่อใหญ่ว่าเฮ้ยขอนอนนอนตั้งแต่บ่าย4 โมงจน2 ทุ่ม ค่อยตื่นเพราะว่ามันร่างกายมันน็อกด้วยความที่ตื่นแต่เช้ามาทำกับcatering มาทำกับข้าวต้องห่อปอเปี๊ยะต้องทำสเต๊ะให้ลูกค้าแบบ โอ้โหด้วยความมันเหนื่อยจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวหมดเดือนพฤษภาเนี่ยก็หมด catering แล้วค่ะ ก็จะขายปกติก็จะมีเวลามาลงคลิปละ แต่ว่าเดือนมิถุนาก็จะกลับไทยแล้วนะคะ วันนี้ก็มาดูคลิปขายของคนเดียวทีแรกพี่ฟ้าบอกจะมา แต่ทีนี้มีการบ้านภาษาไอการบ้านคณิตศาสตร์แล้วก็ต้องทำนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับส่งกับโรงเรียน เพราะว่าเขาจะจบมต้นแล้วเขาจะไปขึ้นมปลายแล้ว ก็เลยไม่ได้มาวันนี้ แต่ว่าก็มีงอนๆแม่บอกวันจันทร์ ถ้าวันจันทร์เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ขอมานะเพราะส่งแรงเราบอกจะมาแต่วันหยุดนักขัตฤกษ์วันธรรมดาก็แบบเขาก็มีโรงเรียนนะเนาะมาขายของกัน Hei, Jastian.
Hei nå, Kan jeg få en satay?
ผัดสเต๊ะ
Satay? Ja.
Gikk det bra?
Hæ?
Gikk det bra?
Ja. Og så tre bokser med cola.
Å, skal du ha tre?
<laughs> Ja, jeg skal ha én nå, og så kan du
Ja. En porsjon med kyllingspyd.
ta våre to. Ja.
Og så brus.
Og fire vårruller. Tre vårruller.
Fire. Tre, tre. Du får tre.
Tre.
302. Du skal ha én nå.
Ja.
Vanlig eller uten?
Ja, det er vanlig, vanlig sukker.
Du tar en nå.
Ja.
Tar du, ja. Der sitter ett kvarter.
Ja, greit det. Takk.
Takk. ผู้บ่าวที่ชอบมาคุยเกี่ยวกับเมืองไทย ฉันไปเมืองไทย ฉันเดี๋ยวพาผู้หญิงไทยมา แม่เขาเพิ่งเสีย น่าสงสารเขาอยู่ เขาร้องไห้จนตาแดง เราก็แบบไม่รู้จะปลอบยังไง ร้องไห้จนตาแบบตาบวมอะตาบวมตาแดงหมดเลยเปรี้ยวหวานไก่ Heia.
Og så en kylling med cashewnøtter.
En kylling med cashewnøtt, ja.
Og så to sånn kapra og med kylling.
ผัดกระเพรา med kylling på begge.
Ja, og så bare jeg trenger ikke egget.
Nei. Ikke egg på begge.
Ja.
Ja. 555.
Hvor lang tid tar det?
20 til 25 minutter, jeg er alene i dag. <laughs> Takk. ต้องบอกลูกค้าว่าทำคนเดียววันนี้ไม่ทัน เอาเลย ไปไหนแล้วผู้สาว ผู้สาวส่ำน้อย เผ็ด น้ำมันหอย พะแนง Hei!
Vårruller og en nummer 7 og en nummer 10.
Ja. Ja. Det blir hektisk når jeg er alene.
Åh, ja, men det var bra.
<laughs>
Jeg tenkte kanskje du var ferdig, eller? Ja, var nå heldig da.
Rød curry med kylling og oksekjøtt og seks vårruller. 484. Kvitteringen.
Nei da, det går bra. Tusen takk.
Vi holder stengt på 17.
Fra i dag av.
Nei, 17. Mai bare.
17. Mai.
Ja.
Ok, takk skal du ha.
<laughs> Takk, ha det.
Ha det.
ลืมบอกลูกค้าเลย โอ้คันงอก คันงอก ด้วยวันนี้ทำงานคนเดียวก็จะเงียบ ก็ดีเราอยู่คนเดียวใช้สมองคนเดียวไม่ต้องวุ่นวายกับลูกหรือว่าไม่ต้องวุ่นวายกับใคร แต่เราก็จะเหนื่อยคนเดียวนะคะ แล้ววันนี้ก็จะบอกลูกค้าทุกคนเลยที่โทรมาสั่งว่ารอนานหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้มีแม่ค้าทำอยู่คนเดียว ลูกสาวไม่ได้มาทำด้วย หลายๆคนเข้าใจนะคะว่าเวลาเราทำงานคนเดียวเราไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวกับข้าว และเรามีเมนูเยอะหลายอย่าง เราก็ต้องใช้เวลา แล้วส่วนมากลูกค้าหลายๆท่านที่โทรมาสั่งส่วนมากนะคะ เขาจะสั่งแบบ 4-5 เมนูขึ้นไป ก็จะใช้เวลาในการทำ 20-25 นาที เขาก็เข้าใจค่ะ เสียงติ๊ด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 นี่คือเสียงตู้เย็นนะ ด้วยความที่อันนี้อยากเล่าให้ฟังเฉยๆว่า ถ้าทำใน foodtruck หรือว่าร้านอาหารนะ ร้านอาหารที่แบบเราใช้ตู้เย็นไม่ใช่ขนาดตู้เย็นของร้านอาหารที่ใหญ่ๆเลยอะตู้เย็นธรรมดากับตู้ fridge ธรรมดา เอาที่แบบมีเสียงนะคะ เพราะถ้าเกิดเราปิดไม่สนิทเขาก็จะส่งเสียงร้อง เราก็จะรู้ละว่าเราปิดไม่สนิท เราก็จะแบบกลับมาปิด แต่ถ้ารุ่นเก่าที่เปิด foodtruck ใหม่ๆยังไม่รู้ก็คือ ซื้อตู้เย็นธรรมดามันเปิดอยู่งั้นอ้าอย่างงั้นก็ไม่มีเสียงเราก็ไม่รู้ก็เปลืองค่าไฟแย่เลย Heia!
En 4 og 7? Nei, 4 og
Det er ikke 4 og 7.
Paneng og auste.
Kylling med cashewnøtt og 15 paneng med kylling.
Ja.
Paneng med kylling. Det blir 370. Vi holder oss steng på 17. mai.
Det er stengt på 17. mai.
Ja.
Ja.
Ellers så åpen.
Det må gå bra.
Ja. <laughs> Dere klarer uten oss.
Det får gå.
Ja, takk, ja, takk. Ha det. บอกอยู่ได้นะ โดยที่ไม่มีฉันวันหนึ่งบอกอยู่ได้อยู่ได้ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงอยากใส่ผักอะไรก็ใส่ไปจ้ะ ใครอยากใส่อะไรก็ใส่ไป พะแนง แล้วก็พะแนง นี่พะแนงกุ้ง พะแนงสกัมปิ เวลาที่ทำเปรี้ยวหวาน หลายๆคนคิดว่าประเทศนอร์เวย์หรือว่าเมืองนอกไม่มีเขาเรียกอะไรนะภาษานี้เรียกอนานัส ภาษาไทยเรียกว่าสับปะรด มีนะคะ Nokeang ใช้สับปะรดกระป๋องที่หั่นเป็นชิ้นแล้ว นี่ น่ากิน Hei.
Skal hente to nummer 4 og to nummer 15.
Ja. To kylling med cashewnøtt og en sursøt med kylling og en sursøt med scampi.
Ja, det var det der.
Nei,
Pateng.
Jeg lager sursøt, men jeg har laget sursøt på Honda, men jeg har laget paneng.
Ok.
Jeg glemte det.
Det går bra.
744. Koden.
Oi, skal vi se. Tusen takk.
Tusen takk. Kos dere masse, ha det.
Takk, takk.
Jeg trenger Ketchup.
Ketchup.
Ja.
Mange.
Jeg bare ta hele posen. Det er på baksetet. På det høyre sida. Ja, og så har du mulighet til å få en kiwi? Hallo, mann! Har du mulighet? Nei, <laughs> han hører ikke. Han hø... Du! Har du mulighet til å få en kiwi? Kjøp du blomkål, tre blomkål. Ja. Ja, hei!
Hallo, jeg skal ha seks satayspyd og
Ja, med ris og salat?
ja.
Ja.
Og så skal jeg ha seks
Vårruller?
vårruller, ja.
Ja. 2,95. 10 minutter, ett kvarter.
Ok.
พอมาถึงร้านเอาขายดีผักก็หมดต้องหั่นเพิ่ม แล้วที่นี่สับปะรดที่นี่สับปะรดสดก็มีนะแล้วก็แต่ก็จะไม่หวานเหมือนสับปะรดภูแลไม่ได้หวานไม่ได้ฉ่ำเหมือนสับปะรดที่เมืองไทยนะแต่กินได้แต่จะความเปรี้ยวคือเขาจะเปรี้ยวมากกว่าแต่น้องเก่งอะไม่ค่อยชอบกินสับปะรดเท่าไหร่เพราะกินแล้วจะแบบจะถ่ายกระปิดกระปอยจะเข้าห้องน้ำกระปิดกระปอยตลอดกินอะไรที่แบบเปรี้ยวๆไม่ได้ <laughs> เมื่อวานเข้าห้องน้ำอยู่ 6-7 รอบเพราะว่าน้องเก่งกินสตรอเบอรี่ด้วยความที่ความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่น้องเก่งกินผลไม้อะไรเปรี้ยวๆไม่ค่อยได้มะขามน้องเก่งก็กินไม่ค่อยได้นะมะขามสุกเนี่ยค่ะกินได้แต่ว่าจะเข้าห้องน้ำบ่อยมากก็คือจะเข้าห้องน้ำจะกระปิดกระปอย
To ekstra vårruller.
To, det blir det tre.
Ja, det går bra.
60. Ja.
ใน โอ้ย ทั้งโปเปี๊ยะ ทั้งไก่สะเต๊ะ อิ่มจุกๆในราคานี้
Sånn. Tusen takk.
Tusen takk. Ha det.
Ha det bra.
มาแนะนำเมื่อก่อนที่ใช้กระเทียมเป็นหัวหัว กระเทียมจีนหัวใหญ่ๆนะคะ เมื่อก่อนนะคะ แล้วทีนี้ ไปเจอตัวนี้ เป็นกระเทียมที่ วีดเลิกวีดเลิกแปลว่า เลิกแปลว่าหอมก็หอมขาวก็คือกระเทียมอะค่ะ อายา Det er søt.
Ja.
Med kylling 185. Vi holder oss steng på 17. mai.
17. Mai, ja.
Ja.
Ja, men da skal jeg ikke ha. <laughs> Ok, ha det.
<laughs> บอกปิดนะวันที่ 17 วันที่ 17 พฤษภาเป็นวันชาติของประเทศนอร์เวย์บอกฉันปิดนะก็ ปิดฉันก็ฉันจะไปกินข้าวไทยวันนั้นบอกโอเค ฉันจะไม่เอาอย่างนี้ แล้วเขาหั่นมาเรียบร้อยนะคะ เขาหั่นมาเรียบร้อยเขาหั่นเป็นนั้นมาเรียบร้อย เขาไม่ได้บดนะคะ แต่หั่นมาเป็น เนี่ยค่ะ เนี่ย เขาอาจจะใช้เครื่องใช้อะไรดีมาก แนะนำ ดีมากแช่แข็งนะคะ แล้วก็เอาออกมาแล้วก็เทลงกล่องก็ตักใส่ตักใส่เวลาทำกับข้าว เมื่อก่อนจะต้องทุบเอง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องทุบแล้วซื้อแบบหั่นสำเร็จรูปมา ง่ายสบาย แนะนำเลย แล้วเราวางตรงช่องนี้ตักใส่ตักใส่เวลาเราทำกับข้าวทีนี้หอม กระเทียมลูกค้าชอบ บอกว่าอุ้ยร้านเธอแบบหอมมากเลย กลิ่นหอมมากเลยกินกับข้าว อยากบอกว่าไอ้ฉันอยู่ตรงนี้ฉันไม่มีความหอมเลย ฉันแบบทำมีแต่กลิ่นกับข้าวทั้งวันทั้งคืน ลูกค้าก็รัวๆเนาะวันนี้นะแทบไม่ว่างเลย ความมึนของแม่ค้า จะเอากะทิใส่แกงเผ็ด แต่ดันมาใส่ไก่ผัดเม็ดมะม่วง <laughs> อ้าวไม่เป็นไร อร่อย <laughs> Hei.
Jeg kan jo betale alt det her.
Ja, og det var to kylling med cashewnøtt, en rød karri med kylling og en oksekjøtt i oystersaus. 744. På fredag 17. mai så holder vogna stengt.
Ja, det holder jeg med deg.
<laughs> Eller så åpen som vanlig på mandag òg, på det Henry-dagen.
Ja, ok. Ja. Nei da, du har så bra mat, så.
Ja, ikke sant?
Ja.
<laughs>
Jeg trenger ikke deg.
Ok, mange som sier at de klarer uten oss en dag.
Ja.
Kun bare en dag. <laughs> Ha det, kos dere masse! บอกลูกค้าไปแล้วว่า ปิดวันชาติ Heia!
Du, vi har ikke bestilt.
Nei?
Går det bra?
Ja?
Ja. Oi. Du bare se da.
Og det der så
Der så jo godt ut. Kylling med cashewnøtter. Det vil jeg ha.
Hva skal dere ha?
Kylling med cashewnøtter.
Ja.
Ta en pad thai.
Pad thai med
Ja, det
Med kylling eller med scampi, storfe eller svin?
Har det en scampi eller en reke?
Ja, du kan velge.
Ja. Scampi.
Scampi, peanøtter.
Eller cashew, kanskje.
Nei, det er full med peanøtter.
Ja, ha litt, bare ha litt peanøtter på.
Ja.
Det går bra. Ja.
Er det noe annet du Er det ris med?
Det er full med ris på vanlig, men ikke vårruller, ikke pad thai.
Nei.
Ikke nudler som ikke full med ris.
Nei, men altså, det er ris og
Ja.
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 Det er ris på den kylling med cashewnøtt, det er full med.
Ja, flott. En til han.
Nei, det er full ikke med ris.
Ikke med ris,
Nei, pad thai ikke med ris.
Og kanskje kan jeg bestille litt ekstra ris da?
Ja.
Ja, gjerne.
Men dere har litt som vårrulle eller sånn.
Ja.
Skal vi ta vårrulle òg?
Ja, vi tar noen vårruller.
Ja, vi tar ja.
Ja.
Skal vi ta fire?
Hvor mange er det?
Ja. Fire eller
Fire. Fire, da.
Fire?
ja.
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 Og så ris.
Ja, og så skal du betale?
Ja.
<laughs>
Er ikke det gentilhomme som ikke
Ja, ja, det er det smart.
Men tar det lang tid?
Egentlig du trenger ikke ris, fordi den
Jeg
ris, ris.
er så glad i ris. Jeg elsker det.
Ok, det.
Ja.
Ok, da skal jeg ta 464, cirka et kvarter.
Ja. Ja, nei, men da kan vi jo.
Et kvarter, ja. Ja,
Mm.
da kan vi kjøre hjem imellom.
Ja. Du hadde jo så veldig fine øyne, så jeg klarte bare ikke helt å.
Takk, takk.
Ja. De var veldig.
Ja.
De stråla.
Og som
Nei.
med smiler med øya fulle.
Ja.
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 Kanskje.
Ja.
Ok, om et kvarter.
Ja, et kvarter.
Ja.
Da tar vi fire.
Dere kan sitte i bilen og vente. Jeg roper når maten er ferdig.
Eller vi kan Du klarer ikke å konkurrere ut måsen, klarer du det?
Jo!
Ja, det <laughs> Ok.
Jeg klarer det! ลูกค้าชมบอกตาเธอสวยมากเลย แล้วแบบเวลาเธอพูดเธอยิ้มเธอคุย ตาเธอยิ้มด้วยแล้วฉันแบบฉันมองตาเธอตลอดเลยฉันละสายตาจากตาเธอไม่ได้เลย ลูกค้าบอกอย่างนี้เลยเมื่อกี้นะแบบทำไมตาเธอสวยมากเลยแล้วแบบเวลาเธอยิ้มคือเธอพูดคือตาเธอยิ้มตาม Hei hei กินกินไทยมา Mat er ferdig อ้าวไปไหนแล้วลูกค้า แล้วก็บอกว่าให้เราตะโกนแข่งสู้นกได้ไหมแหมพอเราตะโกนหายเงียบเลย ไปไหนล่ะ Ja,
Oi,
jeg rop.
det var akkurat ferdig.
Ja, jeg rop. Og det her er menyen som dere kan ringe hvis dere er
Ja, ja, ja. Nydelig.
ja, ring og bestille og hente.
Ja, hvordan sier jeg tusen takk på thai?
Ja, ขอบคุณค่ะไอ้ขอบคุณครับ มันfolk sier ขอบคุณครับ
Kapun krap.
Ja, eller bare ขอบคุณ
Kapun.
Ja,
Ok, kapun.
sånn. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เขาถามว่าเมื่อกี้ว่า ขอบคุณ ภาษาไทยพูดยังไง ก็บอกขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ถ้าผู้ชายก็ขอบคุณครับ ไม่งั้นก็พูดง่าย ๆ เลยก็คือขอบคุณไม่ต้องมีครับ ไม่ต้องมีค่ะ เดี๋ยวเขาแยกไม่ออก เดี๋ยวเขาลืม På fredag 17. Mai.
Ja, det skjønner jeg.
Mm.
Har du pinner?
Mm. Ja. Å ja, du kan bruke pinner. Det er mange som ikke kan bruke pinner.
Jeg kan.
Nå jeg må øve seg.
Ja.
Ja. Trenger du ikke delingen?
Nei, det går bra. Men er dere åpne i helgen?
Ja, vi åpner hver dag, bortsett fra den 17. mai, som vi må ha fri.
Ja.
Ja.
Kan feire litt.
Ja, det burde vi.
Gå i tog?
Ja.
Ja.
Nei, jeg tror ikke jeg gjør. Men
Skal ungene?
ja, unger skal gjøre det på morgenen som skoletog.
Ja.
Og det står det mange thai damer som samler inn at de skal gå altså på toget på
Ja.
thai dame.
Ja, jeg har sett at det er sånn, ja.
Ja, men jeg tror ikke jeg gjør det.
Nei.
Jeg må ordne med unger og sånne. Det er skole og må
Ja, ja. Det er en travel dag.
ordne kake til skole
Ja.
og de skal selge og samle inn penger også.
Ja, ikke sant.
Takk for det.
Det var trivelig å se deg.
Ja.
Ha det.
Takk, ha det! <laughs> ตำรวจ <laughs> เป็นนี่จะเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้เดินออกมาใส่ชุดตำรวจ <laughs> ที่เราก็ตกใจเพราะเขามีพร้อมปืนพร้อมอะไรแต่ที่ไหนได้ เป็นผู้สาว เป็นผู้หญิง ตำรวจสองคน คนหนึ่งสั่งผัดไทย แล้วอีกคนหนึ่งคือเพื่อนเพื่อนสนิทเลย เพื่อนสนิทของนกเอี้ยงที่เป็นคนนอร์ทเลย เขาเคยทำงานอยู่อนุบาล นกเอี้ยงก็เคยทำงานอนุบาลเขาเคยมาเป็นเพื่อนร่วมงานที่นกเอี้ยงอะสอนงานเขาทุกอย่างเลยตอนอยู่อนุบาลอะแล้วเขาตอนที่ทำมาอยู่อนุบาลอะเขาก็คุยกันแต่นกเอี้ยงทำก่อนเขานะคะ ก็คุยกันแล้วเขาก็มีความฝันเบาหม้อก่อน เขาบอกว่าเขามีความฝันเขาอยากจะเป็นตำรวจอีเราก็บอกเออดีนะเธอเธอมีความฝันอยากเป็นตำรวจขอให้เธอโชคดี แล้วตอนนั้นเขาก็คือด้วยความที่จะเป็นตำรวจที่นี่ก็ต้องวิ่งต้องว่ายน้ำต้องฝึกต้องทุกอย่างแล้วหน้าอกเขาเขาเป็นคนมีหน้าอกเขาก็เลยจองเวลา เพื่อที่จะไปผ่าตัดเอาหน้าอกให้เล็กลง เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการที่เขาเวลาเขาไปฝึก เวลาเขาไปฝึกเวลาเขาไปอะไรเงี้ยเขาบอกเขาก็เออโอเคบอก ฉันไม่มีหน้าอกเลยเธอแบ่งมาให้ฉันหน่อยได้ไหมเขาก็หัวเราะ แล้วเขาก็ถามว่านกความฝันของเธออยากเป็นอะไร อยู่ที่นี่ฉันคงฝันเยอะไม่ได้ แต่ว่าฉันอยากเปิดขายอาหารขายกับข้าวไทย ด้วยความที่เราก็อายุห่างกันมาก แต่ว่าเราคุยกันรู้เรื่องเขาเป็นคนน่ารักมาก แล้วเขาก็แบบนั่นแหละเขาก็สนับสนุนนกเออนกเธอทำได้ เราก็บอก เออ เธอทำได้นะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขาวันหนึ่งที่ไปเจอกันเขาก็ได้เป็นตำรวจตำรวจหญิงใส่ชุดเครื่องแบบเท่มาก แล้วนกเอี้ยงก็ได้มาเปิดขายกับข้าวอาหารไทย คือต่างคนต่างมีความฝันก็แบบดีใจนะที่เขาทำความฝันเขาสำเร็จ และเราก็ทำความฝันเราสำเร็จ โอ้ยแบบดีใจอ่ะ แล้ว เมื่อก่อน Nokeang ทำงานที่ไปรษณีย์จะทำงานกับเด็กเด็ก15 16 17 18อะไรเงี้ย คือตอนนี้เด็กๆนะ เป็นตำรวจทำงานธนาคาร เป็น คน เป็นคนขายบ้านเขาเรียกอะไรนะที่แบบอสังหาทำอสังหา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำกับข้าวก่อนเจ้านี้กินเป็นอยู่อย่างเดียว เคยมาซื้อครั้งหนึ่งแล้วก็มาซื้อตลอด <laughs> หมาน่ารัก ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่บอกว่า Nokeang เอาอย่างนี้สิอย่างนี้สิ Nokeang ก็เลยเอาพาเลทนะคะ พันละมาวางขึ้นอย่างนี้อ่ะมันจะขโมยไปขโมยไปเลยทีนี้มีทั้งสองอัน อยากเอาไปเอาไปเลย หนักจะตาย เขาไม่ได้เอาไปเลยนะอะไรนะคะเขาแกล้งค่ะบางทีวัยรุ่นน่ะแกล้ง เอาไปทิ้งโยนทิ้งมั่ง โยนทิ้งป่ามั่งอะไรเงี้ย นี่ ขอบคุณนะคะคำแนะนำดีๆ